สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพ รายการที่จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันนะคะ โดยบอสลุ่งเบลลิส รุ่งอรุณมงคลเดชค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง สาม สิ่งที่ควรทำเพื่อป้องกันกระดูกพรุนในวัยทองค่ะ เพื่อนๆคะ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าวัยของเรานั้นนะคะ เป็นวัยที่ฮอร์โมนเนี่ยหมดลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจนหลังจากที่เราหมดประจำเดือนนะคะ ดังนั้นเพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยค่ะ เขาเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเราในเรื่องของกระดูกได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ เมื่อเราเข้าสู่วัยทองแล้ว แล้วก็ประจำเดือนหมดแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะมีกระดูกพรุนเนี่ยก็เป็นไปได้สูงนะคะ ดังนั้นเรามาทราบ สาม สิ่งที่เราควรทำค่ะ เพื่อป้องกันกระดูกพรุนในวัยของเราดูค่ะ สิ่งแรกนะคะ สิ่งแรกที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งก็คือลดความเครียดค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะความเครียดเป็นปัจจัยอันนึงเลยค่ะ ที่ทำให้กระตุ้นทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนรวดเร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องนะคะ ลดความเครียดถ้าเป็นคนที่เครียดง่าย วิตกกังวลง่าย อย่างตัวผู้พูดเองนี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ต้องฝึกในตัวนี้ด้วยมากๆนะคะ เพราะว่าจริงๆอยากบอกว่า เอ่อ ความเครียดเราห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แต่เราเนี่ยสามารถขจัดแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็ถ้าเรามีสติระลึกรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะวัยอย่างเราเนี่ยถ้าเราอาจเริ่มฝึกในการนั่งสมาธิเป็นประจำเนี่ยเราก็จะมีสติค่ะว่าเอ๊ะตอนนี้เราเครียดอยู่หรือเปล่าแล้วเราก็จะพยายามเอ่อเรียกว่าเอ่อรักษาสมดุลของอารมณ์ไม่ให้เครียดได้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อที่สองค่ะ การสิ่งที่เราควรทำเป็นสิ่งที่สองนะคะ เพื่อป้องกันกระดูกพรุนในวัยของเรานะคะ ก็คือในเรื่องของอาหารค่ะ เราควรเลือกรับประทานอาหารที่เสริมแคลเซียมให้เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นนะคะ กุ้ง กุ้งแห้งนะคะ หรือปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ถั่วแดง หรือในผักเช่นผักคะน้า ผักใบเขียวอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งอยากบอกว่าอาหารเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆนะคะ กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ เราอยากบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราเนี่ยมาจากอาหารค่ะเพื่อนๆ แต่โดยปกติแคลเซียมในในร่างกายของเราเนี่ยถ้าเรารับประทานอาหารเพียงพอเนี่ยจะไม่ขาดค่ะ แล้วอย่างการเสริมแคลเซียมเนี่ยไม่ได้ทำให้กระดูกแข็งแรงนะคะ แต่ว่ามันจะไปช่วยยับยั้งการสลายแคลเซียมมากกว่าค่ะดังนั้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากเราเลือกรับประทานอาหารที่ดีแล้วก็เพียงพอรวมทั้งนะคะ เรา เราพยายามที่จะดูแลตัวเองเนี่ยนะคะให้ได้รับสารอาหารต่างๆให้เหมาะสมเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราไม่ขาดแคลเซียมค่ะนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของอาหารที่เราควรจะทำเป็นข้อที่สองค่ะและข้อที่สามนะคะที่เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะเพื่อป้องกันกระดูกพรุนในวัยของเรานะคะก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเราควรออกกำลังกายให้ครบทั้งสามอย่างไม่ว่าจะเป็นนะคะการออกกำลังกายเพื่อให้หัวใจแล้วก็ปอดแข็งแรงที่เรียกว่า cardio นั่นเองนะคะเพื่อนๆควรออกกำลังกายอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ยควรออกกำลังกายไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีต่อครั้งนะคะการออกกำลังกายแบบต่อไปที่เราควรออกกำลังกายก็คือการออกกำลังกายแบบ weight training ค่ะเพื่อนๆ การออกกำลังกายแบบ weight training เนี่ยก็เพื่อให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ เราควรออกกำลังกายสลับกันกับการทำ cardio นะคะ ซึ่ง weight training เนี่ยมันมีทั้งการ weight ที่เรายกเครื่องยกน้ำหนักนะคะ เราอาจจะต้องเข้าฟิตเนสเข้ายิม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเอ่อไม่สามารถไปเข้าอย่างนั้นได้เนี่ยก็ลองฝึกโดยใช้ body weight ก็ได้ค่ะนะคะ อย่างเช่นการออกกำลังกายโดยท่าที่จะช่วย body weight ง่ายๆ ก็คือท่า plank ค่ะ ลองศึกษาดูนะคะ การออกกำลังกายแบบต่อไปก็คือการออกกำลังกายแบบยืดเหยียดค่ะ ที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นมีความยืดหยุ่น แล้วก็ป้องกันนะคะอุบัติอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าสังเกตง่ายๆค่ะ พอเราย่างเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ เราก็จะเรียกว่าก้าวเท้าเนี่ยคือยกขาสูงสูงได้น้อยลงนะคะ เพราะว่าข้อต่อกระดูกต่างๆเนี่ยมีความเสื่อม ดังนั้นเนี่ยนะคะ การออกกำลังกายแบบยืดเหยียดเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะป้องกันเวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเกิดความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็การที่จะดูแลให้ร่างกายมีความสมดุลด้วยนะคะ ป้องกันการ ลื่นหกล้มหรืออะไรต่างๆนะคะ แล้วก็รวมทั้งนะคะ ถ้าเราฝึกสติในการออกกำลังกายไปด้วยอย่างเช่น การฝึกโยคะนะคะ ไท ไทชิจี้กงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการฝึกสติไปพร้อมๆกับการออกกำลังกายเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยดูแลตัวเองตลอดเวลานะคะ มีสติกำกับตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆ การออกกำลังกายสำคัญมากๆค่ะ แล้วก็ควรออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ ที่สำคัญมากๆก็คือเราควรออกกำลังกายที่เจอแสงแดดบ้าง โดยเฉพาะแสงแดดในช่วงเช้านะคะ เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเนี่ยค่ะ เป็นช่วงแสงแดดที่เราจะได้รับวิตามินดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เอ่ออย่างในช่วงโควิดที่กำลังระบาดและลอกใหม่อยู่เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยป้องกันนะคะ สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคด้วยนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคะ สามข้อที่เป็นสิ่งที่เราควรทำเพื่อป้องกันกระดูกพรุนเนี่ย ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะ เป็นข้อปฏิบัติง่ายๆที่พวกเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาให้มี สาระมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้เพื่อนๆค่ะ เรียกว่าเพื่อให้เพื่อนๆได้สามารถได้รับข้อมูลดีๆเหล่านี้ต่อไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆค่ะ สำหรับรายการ Bellys Healthy นะคะ Bellys เพื่อนสุขภาพ เราจะพบกันใหม่ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ